สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด normal นะครับ กับ Hero The Madman นะ ไอ้ข้างบนจะโดน solo queue อีกคนวะเนี่ย
One of your structures is under attack.
เกมนี้เขาบอกเลยว่าชิลทุกคนชิลเพราะมันมีป่ายังไงล่ะ เฮ้ยนนท์
เขาสามเขารวมพลกันแล้ว
เข้ามาเข้ามา
มันรวมพลังแล้วเหรอ
เขารวมพลังกันแล้ว
โอเค
ดันคลิปก่อนดันคลิปก่อน
เข้ามาไม่มี ไปแล้วไป
ผมเห็นแล้วนะพี่แต่ผมไม่อยากยุ่งกับเขา
ต้องดันป้อมไป
เห็นแล้วนะคือไม่อยากทำอะ
One of your structures
เลนเขามันน่าสงสารอะพี่ลองมองย้อนกลับมาพี่เป็นตัวเองดิแล้วพี่โดนกระทำอย่างเงี้ย
กูไม่สงสารใครครับ เกมคือการแข่งขันกูไม่สงสารใครครับ
โอเคโอเค
มีเวลากูได้หนึ่งในตองอูอยู่ในทีมกูไม่เห็นมีใครสงสารกูบ้างเลย
โอเคโอเคโอเค
เขาสู้กันแล้ว
เขาสู้แล้ว <laughs> ฝันตีกระจายแล้ว
One of your structures is under attack.
ใครวาร์ปซ้อนเลยมันจะตายหมดเลย
ขวานตีกระจายแล้วครับ เดี๋ยวป้อมล่างออกให้ เฮ้ยโซมันรวยนะเว้ยเวล8แล้วด้วยมันคิวไป2ตัวแล้วโซว่าเดี๋ยวกูแบกเองทีม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้รวย
เหี้ยเด้อ
เด็กๆไปน้อง
ไปได้เวลา
แม่งส่วนซับกูแม่งคิวเอาคิวเอาแม่งกูตายเอาตายเอา
ก็มึงเลือกตัวงั้นมามันยิงได้ธรรมดา
แต่เวลาฮีโร่แล้วนะ
One of your structures is under attack.
ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษใช่ไหมนนท์
เพราะว่า
ใครก็สามารถเป็นฮีโร่ได้
แค่กด skill เป็น
รู้ไหนวะ โอเค
บนลีเจน
บนบวกอย่างเงี้ย
Silent killer. Your shadow stalks you.
โอ้มันอยู่ข้างในไม่รู้
ยาวๆทุกคนฟาร์มยาวๆ เรา ตัดขาดจากโลกภายนอกแล้ว
One of your structures is under attack.
คุยแม่งแต่กับคีฟนี่แหละ
ระวังโซออกอาละวาดนะ
ไอ้นี่มันร้ายแรงอะ
บน4ตัว เซอร์มือโยน
ว่าเขาสู้แล้วแหละนนท์เขา 4-1 เขาต้องสู้แล้วแหละ
เขาสู้แล้วเขาสู้แล้วเขาสู้แล้วเขามือโยนด้วย โซก็รวย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยอะ
บางทีเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
<laughs> มันเป็นแผนเขาหรือเปล่าตั้งใจโยน แต่จริงๆไม่ได้โยน
เดี๋ยวมันไม่สูสีด้วยไง
โอเคทุกคนนะอธิบาย skill กันนะครับ skill หนึ่งของ The Madman จะเป็นการ Wind Walk นะ
บอกแล้ว
ถ้าเรา walk แล้ววิ่งผ่านเป้าหมายมันจะทำ damage นะครับตอนที่เรา walk จะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะ
ได้เหรอได้เหรอเพื่อน
skill 2เป็น skill พุ่งไปด้านหน้าฮะมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้ติด slow นะครับ skill 2นี่กาจะมาดีสามารถใช้หลบ skill ได้นะ skill 3เป็น passive ครับเวลาเราตีเป้าหมายมันจะซ้อนทับ damage ไปเรื่อยๆนะคล้ายๆกับดาวกระจายของนินจานะ ulti ของเราเวลาเรากดมันจะได้ความเร็วในการโจมตีเคลื่อนที่นะครับคทาฟ้า เวลาเราตายเราจะเป็นผีประมาณ3วิถ้าเรา kill เป้าหมายได้ก็จะเพิ่มอีก3วินะมันจะยืดระยะเวลาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคทาฟ้าของ skill ulti The Madman
Wow!
อย่างนี้ถ้าเกิดคิวทีละตัวครบ5ตัวก็15 วิเลยเด็ก
ก็ยันบ่อได้พี่ก็แช่บ่อได้อะ
แค่
มันได้บนสามอะวิทมาบนหนึ่ง
พี่เคยเห็นเขาเล่นในโหมดไอ้นี่ป่ะใน
ไม่ดีรัวๆเลย
Mid War แล้ว The Madman แช่บ่ออีกฝั่งอะ อย่างนั้นเลย
บ่อย
เกิดมาเหลาอะ
โอไป เฮ้ยแต่โซรวย
ไหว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  ก่อนอะเปิดมันก่อนปะล่ะ
เขาวินวอล์กให้สิ
ไปดิ ไม่บอกกันแล้ว
ฉกมาโดนในกอง
ไม่ทันแล้วฝืนแล้วฝืนแล้ว
ไปเอาเลยด้วย แต่เอาชื่อเมื่อกี้
บอกไอ้เหี้ย
ผมทำ Elder ทุกคนเดี๋ยวก็ขึ้น BKB ไปเล่นกับเพื่อนแล้ว เฮ้ยอย่าค้างดิอย่าค้างอย่าค้าง กูปล่อยมึงหายใจมานานแล้วไอ้หนุ่ม
One of your structures is under attack.
โตตัดรุนบนอีกแล้วดับเบิล
solo queue ไพโลโชว์หน่อยดินนท์
เอ็นตีรูนทิ้ง แต่ตีไม่แตก
อะไรตีรุนทิ้งเหรอ่ะ
เออ
แต่ก่อนรู้สึกว่าก่อนที่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
The Madman จะ nerf skill หนึ่งเนี่ยทุกคนคือ skill หนึ่ง The Madman แต่ก่อนมันได้คนเป็นการเคลื่อนที่สูงสุดอะแล้วมันไม่โดนผลของ slow ก็คือมันวิ่งเต็มเลยอะ slow อะไรก็เอาไม่อยู่อะตอนนี้มันโดน nerf แล้วเหลือ 50% แต่ก่อน100เดี๋ยวนี้แค่50โอเคชิ้นต่อไปก็ BKB ฮะ
กลางกลาง
กลางอาณาเขต ใครจะเล่นก็เล่นไปจ้า ผมฟาร์ม
You and I are gonna be real good friends.
สู้แม่ง จริงๆทุกคนผมไปออก็ชนะนะแต่ผม ไม่ได้วะผมต้องฟาร์ม
ตัว ผมเล่นตัว
เล่นตัวนิดนึง
อ่า
โอมีดับเบิล
ระวัง
ไอ้ยวัดฟ้าต้องให้อันหนึ่งได้ปะ ข้างบน
มึงแก้วอนกูก็จ่ายด้วยชีวิตแล้วกัน
Serial killer. One of your structures is under
เฮ้ยโทษเฮีย
destroyed a Hellborn tower.
ดูป้อมบน
กูก็ซาปอย
เข้าป่าป้าเดวินวอล์กให้
แม่งยืนชาร์จมุมฟ็อกกูอย่างชอบเลย
นักแข่งอะ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ไฮโลอยู่กับผมเนี่ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตะไก
One of your structures is under attack.
หนูนี่นี่นี่
มาแล้วจะ
ลงมาได้เลย
มีคองเหรอ ไม่มีอันตีนะได้อยู่ เฮ้ยพี่คิม
เอ้ยทำไมไม่ช่วยเพื่อนยิงอ่ะอ้าวชิบหายแล้วก็โกงไม่อยู่ กูจะเกิดอยู่โอ้โห
มาเดินมาล่าง
เฮ้ยมันมีแค่ฟ้าได้เหรอ
กูจะเกิด
ไม่บอกรู้จะเอาทองเหรอเพื่อน
นึกว่าป้อมตรงนี้แตกไปแล้วกูก็วิ่งใส่ซะ
Three kills already?
เอ้ยโซนักแข่งเหรอ
โซเมมอยู่ ฟังเราดิมาดิ
ไปเดี๋ยวไป
ที่เช็ควอนด้วย
ต้องหว่านป่ามาเล่นป่ามันนะเพื่อน อันนี้ ยังไง
ของเอาของเดี๋ยวผมไป
เออคองอก็ได้อย่างเงี้ยนะ
5 วิอะผมวาได้
ได้เวลาแล้ว
เวลาฮีโร่
กูออกอาละวาดแล้วทีนี้ เจอโดดไปดันคลิปล่างแล้ว ผมเข้าหลังได้นะถ้าพี่คิมมีบิง
เลยป่ะ
ตัวจริงอยู่นี่ เฮ้ย สวน
โอ
คอนตันติ้
One of your structures is under attack.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้น้อง ของจริงไอโซของจริงว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion
ที่มีบัตรจ้า
จะ
tower.
เฮ้ กระจอก
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
นักแข่งนักแข่ง
เอาเรื่องเกิน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เราก็ได้บิงก่อน
เดี๋ยว ล่างแป๊บ
มันคอนตั้งของจริงอะ
เอาละจากที่กูจะเล่นโยนๆแบบกูไม่ตั้งใจละทีนี้กูเมมละ ไอ้นี่
กระจอกว่ะ
ปากเสีย
กระจอกว่ะ
พี่คิมมาดิวิ่งมาล่างดิมันจะมาล่างเนี่ยไอโซมันจะเอาผมละมาดิมาดิ
กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เออเนี่ยมันฟาร์มอยู่ตรงนี้มันฟาร์มอยู่ตรงนี้
เอ้ยแม่งหวานดีว่ะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมารับมันหน่อยรับมันหน่อย
เกือบแตกเลยกู
นั่นนะข้างหลัง ไอพี่กูรีบกดแบ็คแล้ว
ได้ผมรอได้ผมรอได้ผมรอเลยมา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 
ตอบแล้วครับ
เพื่อนกูรักเป็นไง หวานเลยหวานเจี๊ยบเลย
ไม่ไปไม่ทัน
ของเท่
One of your structures is under attack.
ตอบคำพูดมันไม่ได้อ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เดี๋ยวได้แล้ววะ
เขารอ BKB อย่างเงี้ยป่ะได้ BKB
ได้เล่นเกมใหม่
The Legion have destroyed a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
วันแย่ๆวันหนึ่งชื่อมึงเศร้าเหรอวะ
มันก็เหมือนเราแหละเฮีย
คือแค่วันแย่ๆวันหนึ่งอะใช่ไหม
กูนี่ทุกวัน กูวันแย่ๆทุกวัน
อืม ก็แค่วันแย่ๆวันหนึ่ง เดี๋ยวมึงเจองูเขียวกู เห็นไหม
แม็กเซอร์โดดดักปลาปะ
เซอร์เป็นงานเซอร์รู้ เซอร์รู้เซอร์เห็นอะ
โอ้ยไม่ทัน
นกแม่งติดในโตที่เฮียส่งของโคตรช้าเลย
นกติดในโตร
เออ
Serial killer.
ที่แรกผมว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ เอางงเลย
โตอยู่ไหนวะ
ใช้ศัพท์เฉพาะถิ่นที่ไม่เข้าใจ
ก็หัวซาเป็นที่ว่าไม่สนใจไงที่แรกจะไม่สนใจไง
เอ้ยข้างบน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 
มาตายห่าแล้ว
ที่แรกกะว่าจะไม่อะไรกับพี่โซเขาแล้วก็เฉยๆตั้งใจเล่น เงียบๆ
The Legion have destroyed a
คอนเทนต์
พอมีเขาว่า
Hellborn tower.
เข้าหา
กระจอกอะเท่านั้นแหละ <laughs> ไฟที่มอดกูมันลุกโชนเลย มันอยู่ไหนไว้
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาพี่
อะไรนะนนท์
ว่าคอนเทนต์วิ่งเข้าหา
อ้าว
Ultimate Warrior.
Get dumpstered, kid.
Smackdown.
แกไม่รอดแน่
มันมีแสง
กระจอก
ของมึง US เหรอของกูก็ของ US เหมือนกันนะคอนตันอะ ก็ทีเดียวอะขัดวาร์ปเลยอะ มัน US อเมริกาโกเฮ้ยฮอนโอ้ my god กูเพิ่งเห็นตรงบ่อน้ำ นนท์
เออ
ระวัง
มึงเห็นไหมนะ
ใช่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  เป็นคนทำไง
มีคนทำไหม
กูกดใบมัน อะไรวะ
อ่ะโซเซ่กู
โดนกระสุนไปเลย
อ่ะเรียบร้อย GG มาดิอ่ะตัวปลอมตัวจริงมาดิ
ไปละ
อะไรวะ GG ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ
กี่นาที